อัตราเงินเฟ้อที่แท้จริงสูงกว่าที่เราคิด เวลารัฐบาลประกาศว่าเงินเฟ้อปีนี้ 2-3% หลายคนอาจจะคิดว่าราคาสินค้าขึ้นแค่นั้น หรือเงินเฟ้อเกิดขึ้นแค่นั้นจริง ๆ แต่ความจริงแล้ว ดัชนีราคาผู้บริโภค หรือ CPI ที่ใช้วัดเงินเฟ้อ มันไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงทั้งหมด เพราะรัฐบาลเป็นคนเลือกสินค้าและบริการบางอย่างมาใช้คำนวณ ซึ่งมักจะเป็นสินค้าที่ราคาขึ้นช้า หรือมีการถ่วงน้ำหนักให้ดูต่ำกว่าความเป็นจริง ทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อดูต่ำกว่าความเป็นจริง แล้วเราจะดูเงินเฟ้อที่แท้จริงได้จากอะไร แทนที่จะดูแค่ค่า CPI เราลองสังเกตราคาสินค้าในชีวิตประจำวัน บางวันเดินเข้าเซเว่นอาจจะเห็นราคาน้ำอัดลมขึ้นมาสักบาท 2 บาทก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้เห็นชัดเจนขนาดนั้น แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นคือราคาทองคำ ถ้าทองคำขึ้นแรง นั่นหมายถึงค่าเงินกำลังอ่อนค่าลง และเราจะเห็นราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น เงินเฟ้ออาจสูงกว่าที่รัฐบาลบอกก็ได้ เราจะปกป้องเงินของตัวเองจากภาวะเงินเฟ้อได้ยังไง แน่นอนต้องยกให้ทองคำ ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันเงินเฟ้อได้อย่างดี เพราะมันมีมูลค่าในตัวมันเอง ทองคำไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆ เหมือนเงินกระดาษ มันไม่เหมือนเงินสดที่มูลค่าถูกกัดกร่อนลงทุกปี และรัฐบาลสามารถเสกมันมาจากอากาศได้ ลองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่เงินเฟ้อสูงขึ้น ราคาทองคำก็มักจะพุ่งขึ้นตามเสมอ แต่ก็ยังมีสินทรัพย์อื่น ๆ ที่ปกป้องเราจากภาวะเงินเฟ้อได้ เช่น พวกที่ดิน เหรียญคริปโตอย่างบิตคอยน์หรือหุ้นบางตัว เราควรวางเงินในสินทรัพย์ที่ปกป้องเงินของเราได้ แต่ควรเข้าใจมูลค่าของมันก่อนที่จะเลือกลงทุน เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าไม่มีความรู้แล้วไปซื้อมั่วๆ ระวังจะเจ๊ง กดติดตามไว้ถ้าอยากพลิกชีวิตให้เติบโตด้วยความรู้ทางการเงิน แล้วทุกคนปกป้องเงินของตัวเองจากภาวะเงินเฟ้อกันยังไง